เรื่องเครื่องบินสอดแนมนะครับหรือบอลลูนสอดแนมที่สหรัฐอเมริกายิงถล่มจนถึงขนาดนี้ นะครับที่ใช้ F-22 ทำการโจมตี นะครับจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีหลักฐานอื่นใดนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศ จีนเล่นใหญ่และคราวนี้นะครับก็ขึ้นบัญชีดำ2บริษัท ยักษ์ของสหรัฐอเมริกาล็อกฮีดนะครับมาตินและก็เชน ทีออนนะครับตอบโต้การขายอาวุธให้กับไต้หวัน จีน นะครับบรรจุล็อกฮีดมาติน และแผนหนึ่งของเลทีออนนะครับเทคโนโลยีลงในบัญชีรายชื่อนิติบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับต่อกรณีการขายอาวุธให้แก่ไต้หวันแบบ แบนทั้งสองบริษัทจากการนำเข้าและส่งออกเกี่ยวข้องกับจีนในมาตรการคว่ำบาตรล่าสุดที่กำหนดเล่นงานบรรดาบริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกา มาตรการนี้มีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดนะครับขั้นสูงระหว่างสองชาติตามหลังนะครับเหตุการณ์กองทัพสหรัฐอเมริกา ยิงตกในสิ่งที่ระบุว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนและมีขึ้น1วันหลังจากจีนเตือนว่าจะใช้มาตรการตอบโต้ต่อนิติบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกา ที่บ่อนทำลายอำนาจอธิปไตย และความมั่นคงนะของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วย สื่อตะวันตกฮะก็ให้จับตามองฮะรัสเซียเปิดศึกถล่มยูเครนอย่างต่อเนื่องระลอกใหม่ฮะองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ห่วง ยูเครนผ่านกระสุนเปลืองทำคลังแสงยุโรปร่อยหรอ การสู้รบนะครับใน ยูเครนทวีความร้อนระอุ ในช่วง1ปีของสงครามหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากโจมตีภาคตะวันออกของยูเครน จนสามารถฝ่าแนวกั้นของกองกำลังของยูเครนได้ในสัปดาห์นี้ นะครับขณะที่ชาติตะวันตกเตรียมอัดฉีดอาวุธ และส่งกระสุนช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมอีกนะครับท่ามกลางสัญญาณเตือนว่าปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า กระทรวงกลาโหมของรัสเซียแถลงผ่านเทเลแกรมนะครับว่าทหารของยูเครนในลูฮันส์ถูกกองกำลังของรัสเซียลุกไล่หนัก จนต้องฝ่า ขออภัยฮะ จนเป็นฝ่ายถอยร่นแต่ไม่ระบุชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ส่วนไหนนะครับปาฏิหาริย์ยังคงมีเกิดขึ้นจริงฮะแผ่นดินไหวที่ตุรกีแล้วก็ซีเรีย ปรากฏว่าพบผู้เสียชีวิตอีก3ราย ติดอยู่ในซากปรักหักพังนาน 11 วันยอดแผ่นดินไหวพุ่ง 45,000 ราย หน่วยกู้ภัยตุรกีช่วยเหลือเหยื่อแผ่นดินไหวได้เพิ่มอีก3รายหลังติดอยู่ใต้ซากอาคารนานถึง 11 วันขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากในตุรกีและซีเรียพุ่งกว่า 45,000 ราย ท่ามกลางภารกิจกู้ภัยที่ถูกปรับไปสู่การบรรเทาทุกข์เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ไร้ที่อยู่อาศัยอีกนับหลายๆล้านคนเลยทีเดียวนะครับ คลิป ประหลาดแล้วก็น่าจับตาฮะอูฐโหดสัตว์ปรากฏว่ากัดหัว เจ้านายขาดนะครับอนาถที่อินเดียหลังถูกรั้ง ไม่ให้วิ่งตามสาวลงเอย ถูกตีตาย นะครับ อูฐหนุ่มฉกรรจ์นะครับ ฮาลือโหดเพราะติดสัตว์มันเป็นอูฐสาวที่รีบสลัดตัวหลุดจากสายบังเหียนและพยายามวิ่งตามไป ด้านเจ้าของอูฐนะฮะ ไฟอย่างหนักเพื่อที่จะรั้งตัวอูฐที่กรั้งเอาไว้แต่วินาทีเหล่านั้นโทสะของมันพวยพุ่งขั้นสุดนะครับด้วยอารมณ์เกลี้ยกล่อมมันกัด หันมากระแทกเจ้านายจนส่งผลทำให้ไปกอง แทบพระสุธานะครับทั้งนั้นยังไม่พอเจ้าอูฐที่เคยเชื่องได้กลายเป็นปีศาจร้ายนะครับมันงับเข้าที่คอของเจ้านายและ ยกขึ้นจนตัวลอยเหนือจากพื้นและเหวี่ยง ไปที่กองพื้นอีกครั้งนะแล้วเต้าปีศาจบ้าคลั่งรายนี้ก็เคี้ยวศีรษะของเจ้านายของเขาจนขาดออกจากร่างกาย วอชิงตันโพสต์รายงานรายละเอียดพร้อมทั้งอ้างอิง The Times of India สื่อชั้นนำแห่งประเทศอินเดียอันเป็นพื้นที่ เกิดเหตุนะครับสะเทือนขวัญร้ายแรงชนิดที่ไม่เคยอุบัติมาก่อนในอินเดีย ในขณะที่สหรัฐอเมริกา นะครับก็กู้ ซากบอลลูนที่อ้างว่าเป็นของจีนที่เกี่ยวข้องกับการสอดแนมนะครับบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการวิเคราะห์ไส้ในอยู่ สหรัฐอเมริกาเปิดฉากภารกิจเก็บกู้ซากบอลลูนที่อ้างว่าจีนส่งมาสอดแนม ถูกเครื่องบินขับไล่ยิงตกที่นอกชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการทำการวิเคราะห์ไส้ใน หน่วยบัญชาการนะครับทหารทางภาคเหนือได้มีการแถลงว่าชิ้นส่วนท้ายๆของบอลลูนซึ่งถูกขีปนาวุธไซวินดอร์นะฮะยิงตกได้ถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการสำนักงานสอบสวนกลางของ FBI ที่รัฐเวอร์จิเนียเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนปฏิบัติการค้นหาวัตถุปริศนาอีก3ชิ้นถูกยิงตกตามหลังกรณีบอลลูนก็ยุติลงแล้วเช่นกัน นะครับในขณะที่ไต้หวันก็มีการพบซากนะครับบอลลูนตรวจวัดอากาศตกเหนือเกาะห่างไกลนะฮะเชื่อว่าน่าจะเป็นของจีน ไต้หวันพบซากบอลลูนนะครับตรวจสภาวะอากาศที่คาดว่าน่าจะเป็นของจีนตกอยู่เหนือเกาะ ห่างไกลที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญใกล้ชายฝั่งของจีน กองทัพไต้หวันระบุว่าเมื่อช่วงสายของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทหารประจำการอยู่ที่เกาะตงอินนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเกาะหมาจู้นะครับ นอกชายฝั่งนครฝูโจวของจีนได้พบวัตถุปริศนาหล่นลงมาจากท้องฟ้าจากนั้นพบซากบอลลูนที่มีขนาดกว่า1เมตร พร้อมกล่องอุปกรณ์ที่บรรจุภาษาจีนซึ่งใช้กันในจีนแผ่นดินใหญ่ นะครับก็ ไถหยวน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑล ซานซีของจีนอีกส่วน2ข้อความ หลัง บ่งบอกว่าวัตถุที่พบเป็นอุปกรณ์สำหรับการตรวจอากาศนะครับที่เกิดขึ้น ในขณะที่ เกาหลีเหนือปรากฏว่ามีการโชว์ตัวแบบถี่ยิบนะครับผู้นำเกาหลีเหนือควงลูกสาวนะครับคิมจูแอชมกีฬาต่อเนื่องในวันเกิดของคิมจองอึน นะครับคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือควงลูกสาวที่รักคิมจูแอ ชมการแข่งขันกีฬาพร้อมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพแรงงาน นะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ผู้นำคิมพาลูกสาวเปิดตัวในกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางกองทัพ เลย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเหยื่อที่ตุรกี สามารถช่วยเหลือคนที่ ติดซากปรักหักพังเป็นเวลา278ชั่วโมงตอนนี้ก็ตายกว่า 40,000 นะครับ 3,000 ศพแล้ว เจ้าที่หน่วยกู้ภัยแผ่นดินไหวฮะช่วยชายอีกคนหนึ่งรอดชีวิตในซากปรักหักพัง ในตึกนะครับเมือง อันตันยา ติดอยู่ในตึกดังกล่าว274 78 ชั่วโมงขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตในตุรกีซีเรีย 43,000 รายเข้าไปแล้ว ในขณะที่บิดาแห่งการวิจัยอนุรักษ์แพนด้าหู จิ้นซูลาโลกด้วยวัย 94 ปี ศาสตราจารย์หูจิ้นซูนะครับผู้บุกเบิกงานวิจัยด้านนิเวศวิทยาชีวภาพของแพนด้ายักษ์นะครับและ เป็นคนแรกที่ศึกษาเกี่ยวกับแพนด้ายักษ์ในจีนเสียชีวิตแล้วนะครับด้วยวัย 94 ปี ในขณะที่ยูเครนก็ย้ำจุดยืน สหรัฐอเมริกาเชื่อรัสเซีย ยึดไม่สำเร็จ ในขณะที่สงครามยูเครนรัสเซียกำลังจะครบรอบ1ปีในสัปดาห์หน้า นะครับนายโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้ย้ำอีกครั้งว่ายูเครนจะไม่ยอมจำนน ดินแดนหรือประนีประนอมกับทางฝั่งของรัสเซีย แต่อย่างใด นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องแปลกๆฮะคู่รักข้ามเพศแดงพรตะนะครับคลอดลูกคนแรกสะเทือนจารีตประเพณีของอินเดีย ภาพชายหนุ่มสาวพรตะตั้งครรภ์ นะครับฝ่ายที่มีเสรีภาพคล้าย นะครับเพศชาย ซึ่งกลายเป็นไวรัลบน โลกนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะภาพที่เป็นฝ่ายชายเป็นผู้ตั้งครรภ์เท่านั้นแต่เพราะทั้งสองคือคู่รักข้ามเพศ คู่แรก ในเชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับสิ่งที่น่าจับตามองก็คือวันช่วงครบรอบ นะครับ การเปิดฉากยิงถล่มลุกเข้าไปในยูเครนของรัสเซีย ใกล้วันครบรอบการเกณฑ์ทหารครั้งใหญ่ของรัสเซียเกิดขึ้นและการบุกจู่โจมของรัสเซียเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงขณะนี้ฝั่งสหภาพยุโรปมีแนวโน้มว่าจะมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปให้กับทางยูเครนเพิ่มเติมแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ส่งฮะมีแต่ราคาคุยว่าจะส่งเข้าไปเท่านั้น ในขณะที่ ผู้นำนะครับอย่างวลาดาเมียร์ปูติน นะครับตอนนี้ยังคงได้เปรียบในสงครามครั้งนี้ นะครับเฮนรี่ คิสซิงเจอร์นะครับซึ่งเป็นกุนซือใหญ่ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าถ้าไม่มีรัสเซียโลกนี้จะมีความสงบ มากขึ้น นะครับนั่นคงเป็นประเด็นสำคัญนะว่าใกล้ถึงเวลานะครับที่รัสเซียจะครบวาระการยิงถล่ม ยูเครนอย่างเป็นทางการ เรื่องเครื่องบินสอดแนม นะครับหรือบอลลูนสอดแนมที่สหรัฐอเมริกายิงถล่มจนถึงขนาดนี้ นะครับที่ใช้ F-22 ทำการโจมตี นะครับจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานอื่นใดนะครับที่ระบุว่าเป็น บอลลูนสอดแนมที่ตกที่ไต้หวันล่าสุดก็ปรากฏว่า เป็นสัญลักษณ์ของบอลลูนสอดแนม ไปตกที่ไต้หวันขอไปฮะบอลลูนเกี่ยวกับสภาวะอากาศไปตกที่ไต้หวันแต่สหรัฐอเมริกาบอกว่านี่คือ บอลลูน นะครับที่ใช้ในการสอดแนมแน่นอนอย่างไรก็ตาม จีน ทำการตอบโต้คว่ำบาตร2บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธของฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยอ้างว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะขายอาวุธให้กับทางไต้หวัน รวมทั้งล็อกฮีดมาตินผู้ค้าอาวุธรายใหญ่ของฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วย นะครับเกมนี้น่าจับตามองนะครับนั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่สามารถขายอาวุธให้กับทางไต้หวันได้เพราะมีการคว่ำบาตรล็อกฮีดมาตินและบริษัทขายอาวุธอีกบริษัทหนึ่ง อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นมาตรการแต่ละฝ่าย ฝั่งสหรัฐอเมริกาเดินกลยุทธ์การโจมตีบอลลูนเพราะต้องการกลบข่าวนะครับกระแสข่าวที่สื่อของสหรัฐอเมริกาเปิดโปงเกี่ยวกับท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 1 และนอร์ดสตรีม 2 ที่มีการเปิดโปงว่าสหรัฐอเมริกาวางแผนได้กว่า 3 เดือนในการนำนาวิกโยธินเข้าทำการก่อวินาศกรรมท่อก๊าซเพื่อของรัสเซียนะครับเพื่อที่จะขาย ก๊าซเองให้ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับจึงเป็นที่มาของการสอยบอลลูนของจีนการสอยบอลลูนของจีนจีนก็ทำการตอบโต้ด้วยการคว่ำบาตรบริษัทอาวุธของฝั่งสหรัฐอเมริกา นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบา รเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ